ข้อสอง เศษยี่สิบสี่ส่วนห้า เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ โจทย์ให้มาเศษยี่สิบสี่ส่วนห้า ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน อยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ โดยใช้การหารมาช่วยนะคะ เราจะใช้การหารสั้นค่ะ ตัวตั้งก็คือตัวเศษเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ ตัวหารก็คือตัวส่วนเท่าไหร่คะ ห้า เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า ห้า คูณอะไร ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ห้าคูณหนึ่งเป็น ห้า ห้าคูณสองเป็น สิบ ห้าคูณสามเป็น สิบห้า ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ ยี่สิบแล้วนับให้ถึง ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเศษสี่ ยี่สิบสี่ หารด้วยห้า ได้ สี่ เศษสี่ ดังนั้น จากเศษเกินที่โจทย์ให้มาก็คือเท่าไหร่คะ เศษยี่สิบสี่ส่วนห้า จะอยู่ในรูปของจำนวนคละก็คือเท่ากับ คำตอบจากการหารจะอยู่ในรูปของจำนวนนะคะ เท่ากับ สี่ สี่ ที่ได้จากการหารนะคะ แล้วเศษก็คือเศษที่เหลือจากการหารก็คือเศษเท่าไหร่คะ เศษสี่ ส่วนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือส่วน ส่วนห้า ดังนั้นเศษเกิน เศษยี่สิบสี่ ส่วนห้า เท่ากับ สี่ เศษสี่ส่วนห้า ข้อสอง ตอบ สี่ เศษสี่ส่วนห้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ